สวยสวยนี่แหละ
สวัสดีครับจ่าบอยเจบีนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนเด็กๆให้ตีลังกานะครับโดยการ เล่นฉากสตันนะครับก็เชิญพี่พัฒน์นะ เชิญครูพัฒน์นะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นหลังแกนะครับเคยเห็นหลังแกส่วนมากก็มีแต่ม้วนให้เห็นหลังนี่คือหน้าแก พี่พัฒน์เล่นหลายเรื่องนะในทีวีใน หนังเอ็กหนังบู อ่ะเดี๋ยวก็ดูไปแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่พัฒน์จะมาสอนอะไรบ้างเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เพราะว่ากล้องต้องแพนตามนะครับอ่ะเดี๋ยวดูพี่พัฒน์อ่ะสอนถ้าม้วนหน้ามีอะไรบ้างครับ เอ้ยสับหน้าเขาไม่เรียกม้วนนะครับเขาเรียกสับถ้าภาษายิมนาสติกเขาจะเรียกม้วนนะครับ
นี่ขายืนอย่างนี้ปุ๊บ นะ ปุ๊บ เราเทค นี่มันจะลงอย่างนี้หลังไม่โดน
คือโดดให้สูงใช่ไหมครู
จะได้ใช่ครับ มันจะโดดได้สูง พี่ปุ้ยลองพี่ปุ้ยลอง
อ่ะปุ้ยลองดู
ย่อขานี้ดีดขาหลัง เอาขานี้เป็นน้ำหนัก
ใช่ปะ ไป
ลีลาเลยแหละเอาไหมเอาไหม
ลอง
ระแวงระแวงระแวง ลองดู
แบบไหนนะขา
ระแวง
นั่นแหละหันหน้าไปนู้น เนี่ยได้
สูงได้
ไม่ใช่กลัวมันถีบ
เอาล้างมา เอาล้างพี่พัดสอนด้วยสอนน้องด้วย
รองเท้า
เนี่ยท่านมีกล้องก็จะสอนให้ดู
ยืน
พี่โก้ไปแกล้งน้องเขาทำไม
เอา
ผู้ใดทำผมเนี่ยใครทำผมครับ
โก้ไง
โอ้ ผมยังไม่ได้ตั้งท่า
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่ได้ตั้ง
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาลองใหม่ดิลองใหม่ลองใหม่
ยังไงครับหันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ขานี้ก้าวมาขานี้ก้าวมาถนัดข้างไหนถนัดข้างไหน
ก็ อ๋อคือตีลังกาม้วนลงใช่ไหมครับ
ใช่
มันให้สูงนะมันให้สูงนะ
ดีดขา เทคตัว
โอ้ย
ได้อยู่อันนี้คือว่ามันนิ่มนะถ้าของจริงอ่ะ
อันนี้มันอยู่กับพื้น
กับ พื้นปูนอ่ะ
บางๆแค่นี้
ไม่ถ้าของผมเล่นกันไม่มีนี่ของผมใช้
พื้นดินเลย พื้นดินพื้นปูนกันเลย
อย่างนี้แหละจุกดีกว่าคอ ต้องม้วนให้สูงเหมือนครูพัดก็บอก
หลังบาง
ถ้าไม่สูงอะคอจะลงก่อนเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยไม่อยากทำให้ดูนะ
เอาใหม่ทีนี้ลอง เด้งให้สูงเด้งให้สูง
เอ้า
ทำยังไงก็ได้ให้สูงแล้วก็กลับตัวกากะ
ก็
อ๋อ ขอลองอีกทีได้ไหมครับ
อีกเทคนึง
ถนัดข้างไหนเล่นข้างนั้น
ได้หมดเลย
อย่านะ ไม่เอาไม่เอาครับ
อันเนี้ยขาตึงไว้ก่อนนะทีแรกก่อนจะไปก่อนจะโดด ขาเนี่ยย่อนิดนึงแล้วดีดขามันขึ้น
อ๋อดี
มือทำท่านี้มือไปอย่างนี้เลย
มือไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่มือนู้นช่วยมันเป็นแรงส่งอีกทีหนึ่งมือ
โอ้ย
แต่ถ้าในจริงคอหัก
โอ้
เพราะมือ
เจ็บจริงครับ ทุกเลยครับนี่ครับ
นี่ขนาดที่นุ่มนะถ้าไปเจอที่พื้นจริงๆที่พวกเราเล่นนะ
ใช่ต้องสปริงให้สูง
อ่ะ
โกะ
เอาพี่โก้
ต้อง
เฮ้ย ออกเลย
อย่ามานั่งดู
โอ้โหท่าที่สวยงามมากครับ
โอ้ยสั่ง
อะไร
สอนสับหลัง
ไปเลยเอาใหม่ครับ
โอ้สับหลังเหรอ
เอาหัวฟูด้วยครับเอาหัวฟูด้วย สับหลัง
สับหลัง
เอาหน้าให้รอดก่อนเอาหน้าให้รอดก่อน
เอา
เล่นไปเล่นไป
โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้นี่ม้วนข้าง ม้วนตรงดิพี่เหมือนพวกผมทำอ่ะ
ม้วนแบบหมี อันนี้
โอ้ นู่นดูตัวอย่างจาก
พี่อย่าเพิ่งคิดสั้นพี่อย่าเพิ่งคิดสั้น
พี่จะคุยกับใครไหม ไม่ต้องมุงนะครับพี่เจ๊ไม่ต้องมุงมีครอบครัวไหมจะคุยกับลูกกับเมียไหม
อย่าเข้ามา
จะคุยไหม
อย่าเข้ามา
ทำไม
อย่าเข้ามา
กดขี้
ตามไม่ได้นะ
ดู
นี่ครับเอาทีนี้ท่าอีปุ้ยมา ไม่มีถีบแล้วข้างบนน่ะปลอดภัยสุดแล้ว
ปวดเลยครับเนี่ยตอนนี้
ไปหน่อย
ขึ้นไหมเมื่อกี้นี่
ถูกไหมยังไง
เมื่อกี้ขึ้นไหมมันขึ้นอยู่นะ
ขึ้นพี่ขึ้น
ลอยขึ้นสูง
คือที่ห่วงคือให้มันลงรอบพอ
ตะกี้ม้วนหน้าใช่ไหม
เมื่อกี้มันได้รอบอยู่
ได้ใช่ไหม
ยังไงก็ได้ลงมายังไงก็ได้ให้สวยอ่ะ ยังไงก็ได้เดี๋ยวผมจะจับอยู่แค่ตรงเนี้ยกล้องมันต้องจับอยู่อย่างเงี้ย
ก็ลงช่วงนี้
เมียมเชียร์
แต่พอเวลาพี่ลงมาปุ๊บกล้องเขาจะหันไปอย่างนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โดดเลยโดดเลย โดดเลย
จองเมนเลยจองเมนเลย
สุดยอด
ไม่
ฮะ
ไม่เห็น
พอแล้วเดี๋ยวมีคนเตะตัดไม่เอาพอแล้ว
ให้ผมนี่
ไป
ขึ้นเลยสูงเลย
ขึ้นทางนี้
อุ้ยไหนทางไหนครับ
ทางหน้า
นี่เลยรอบนะ
อยากลองก็ไปลองที่ล่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ให้ลุง พัดสอน
ยังไงครับ
เฮ้ยอย่าลอกเลียนแบบนะ
ขายืนยืนให้ดี
ถ้าใครท่ามันนะ
ยืนสลับกันปลาขา
มาสั่งเสียยัง สั่งเสียผ่านสื่อ
หันหน้าตรงหันหน้าตรงมา
มีลูกชายบวชให้ยัง
ขายืนอย่างนี้
ตรงขาหน้าตรง ตรง
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ได้แล้วอันนี้คือ
โอ้ยครับ
อันนี้มันก็คิดสั้นน่ะ
ว่านี้ตลาดตลาดตลาดที่เขาเป็นอีกนะ
นี่นะครับ
เอาไปลองไปลองไปลอง
อาจารย์ก็สอนมาดีครับผม
พี่พัดสอนหน่อยสอนอาจารย์หน่อยอาจารย์อยากลอง
ไปโดดตรงเก้าอี้ เอาสอนหลานหน่อยอันนั้นมา
ไปแล้วมาแล้ว
ไปเร็ว
อันอย่าขึ้นไปลูกอันตราย
นี่ขึ้นนี่ก็พอตกเก้าอี้เล็กนี่
เนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ย
โอ้จุกเลยครับ
เร็ว
ใครเหลือใคร นี่ของแท้ต้องมา
เอาเตรียมดักหน้าด้วยเตรียมดักหน้าด้วยเดี๋ยววิ่งลง ถีบกลับไปนะ <laughs> ถ้าวิ่งมาถีบกลับไปได้
<laughs> อะไร
5 4 3 2
โอ้โหไม่ทัน
ม้วนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขาแข็ง
สูง
ขาอะไรแข็ง
จุกใช่ไหม
สูงถ้าทำถ้ามันหนึ่งใจด้วยสองท่าที่ถูกต้องด้วย
ลงมาพลาดได้จบเลยนะ
ใช่
เมียสาม
ลูกสี่
อะไรนะ
เมียสาม
เฮ้ยหลุดเมียสามลูกห้าพ่อตาสี่
มี30
พอตาไม่มีเหลือแต่ไม่ยาย
แต่ตรงกลางมันมีอะไรอยู่วะ
นี่ยืนตรงนี้ลูกได้
ที่นี้ลงมา
มีฟางครับ
ยุบเลยอ่ะ
มีฟางแบบเนื้อหลาเท่าไหร่ครับ
เป็นก้อน
มันจะหักไหมเนี่ย
ไม่หักไม่หักไม่หัก
เดี๋ยวไม่หักไม่หักไม่หักเดี๋ยวแป๊บนึง
มันได้นี่ตรงบนนี่มันต้องกระโดดไหมครับกระโดดใช่ไหมครับ
แป๊บ
ไฟไม่ค่อยสว่าง แบบหมด
เปิดไฟรถได้ไหม
เอ้า
สตาร์ทรถ
เนี่ยยืนเห็นไหมยืน
เอาแต่ไฟรถไม่ต้องสตาร์ท
โอ้โหจะหลุด
ลองเปิดดูดิเปิด
ลองเปิดไฟรถที่พ่อ
ได้อยู่ ไฟสูงสิ
ไฟสูงไฟสูง
ไฟสูง
ได้อ่ะ ตรงนี้ได้พอดี
มันก็อย่างนี้แหละ
กลับหลังที่สูง
ไม่จุก ไม่จุกไม่เจ็บไม่เจ็บ
ใจผมอยากวิ่งอย่างนี้พี่
ไม่เจ็บใช่ไหม อ๋อมันลงช่วงตูดก่อนมั้ง
คืออย่างเงี้ยปุ๊บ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 แล้วมาแตะเนี่ยแล้วม้วนออกมา
เขาทำดิ
มันไม่มีที่มันไม่มีที่ยืน
มานี่ทำให้ดูมาถือกล้อง
เฮ้ยอย่าเลยผมแค่พูดอย่างนั้นแหละสมัยผมไปฮอลลีวูดผมเล่นอย่างนี้
นะ ให้ดู
บอดี้เต็ด
กลับหลังมันวิ่งยากนิดนึงนะ
ยากพี่บอย
slow motion
มันยุบ
อะไรวะเนี่ย
เห็นป่ะมันยุบ
ไม่ใช่แข็งแข็งโอ้โหนี่สิเหล็ก เหล็ก
โอ้โหดีไม่โดนกันนะ
ดีนะ slow motion เมื่อกี้
ไม่ใช่ว่าไอ้พวกที่เล่นเล่นกันเมื่อกี้นะ
ดีนะ slow motion
แน่
เนาะ ไปก็เดี๋ยวสับหลัง
ไม่ได้พี่บอย
ไม่ได้
หัวพี่ไป
หัวมาก่อนนี่ถ้าเป็นพื้นราบเลยหัว
เรียบร้อยเลยอ่ะ
กล้องไม่ได้เอาใหม่พี่
มันไม่มีที่เหยียบ
ว่ามันไม่มีที่เหยียบใช่
กล้องหยุดเฉย
แล้วมันสูงไปด้วย
สตันแมนตัวจริงครับ รอบนี้เจอหัวแตกหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ
พี่บอยจะทำอะไรจะสับหน้าอย่างผมอะไร
ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
อุ้ยพี่อันตรายเสี่ยง เอาให้ได้รอบ
อันนี้คืออาจารย์บอยครับอาจารย์บอย
ควงขึ้นมาได้
บิดเกลียวลงเลยเหรอ
เรียกว่าอาจารย์บอยครับ กำลังจะโชว์ให้น้องๆดู
สูงแบบไม่กล้าว่ะ
ถ้าเล่นข้างหลังอย่าเล่นนะพี่เล่นหน้า
ไม่ได้ ต้องเล่นอย่างนี้
ใช่สับหน้าต้องยืนอย่างนั้น
โอ้ต้องสูงไม่เคยเล่น
ผมไม่อาบน้ำโชว์ให้ดูแล้วเนี่ย
เอาคัด
คัดแล้วคัดแล้ว
เอานั่นเฉย
สวยสวยนี่แหละ
สูงว่ะ
สวยนะสวยนะ
ทันกล้องทันกล้อง
วันนี้จะเด้าได้หรือเปล่าวันนี้
ฮะ โอ้
เหลือหนึ่งเดียวนะครับ
สรุปแล้ว ที่สูงอันตรายกว่าอันตรายกว่า ถ้าเป็นที่ราบอะง่ายกว่า ครับก็อย่าไปฝึกกันนะครับฝึกต้องมีผู้รู้สอน
เล่นกันจริงๆมันอันตราย
แต่ท่าที่ อันตรายที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะคือท่า พื้นราบ แบบนี้ง่ายสุดแต่ว่ามันต้องการฝึกฝนก่อนนะท่าถูกต้อง
ต่อนี่ถ้าพื้นฐานพื้นราบนะครับ เอาขึ้นไปขึ้นไป อันนี้ โชว์แล้วโชว์มาเหยียบเก้าอี้เอา
5 4 3 2 1 action ได้อยู่นี่หว่า
ท่าควง ท่ามีอ่ะท่าผมจะได้ท่านั้นอ่ะ
บิดเกลียวของไอ้หมีมันเคาะ มันบิดเกลียวขึ้นไปเคาะข้างบน
ตัวมันใหญ่มันทำได้
มันลอยทั้งตัวไง
เอาลูกตีลังกาเหมือนพ่อเนี่ยไป
ไม่ได้หรอกพี่เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีที่อย่างไง
มันไม่แข็งมันนิ่มไปมันนิ่ม
ให้เล่นแล้ว
ฝุ่นลูกฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะ
คัน
เขาม้วนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่คันก็เล่นได้ลูกไม่คันอ่ะ
หนูไม่คันนะหนูก็เล่นได้ไปเลยไป ไปเร็วๆ ไป เอาเวลาลุงให้เล่นแล้วก็ไม่อยากเล่นไปดิไป
ได้ไหมวะ
เอาไปกระตีเลยไปหนึ่ง
เดี๋ยว แม่งจะเลยปะวะ
แม่ดูคนเดียว
มันจะเลยไหมเนี่ย
ไม่ถ้าอยู่คนเดียวมัน
ครับการฝึกฝนนะครับการฝึกฝนต้องได้รับการ ชี้แนะจากผู้รู้นะครับไม่งั้นเกิดอันตรายได้อย่างของผมเนี่ยเจ็บขนาดนานๆมาทำทีก็รู้สึกว่ามันประหม่าเหมือนกันที่สูงเนี่ยไม่ค่อยได้ลงนะครับส่วนมากผมจะลงแบบทางเร็วมอเตอร์ไซค์ล้มที่ผมถนัดก็คือล้มฉากล้มมอเตอร์ไซค์ฉากกระโดดข้ามที่สูงนะครับแล้วก็ฉาก สับหลังสับหน้าเล็กน้อยแต่ที่สูงเนี่ยผมยังไม่เคยไปเล่นนะครับอย่างพี่พัฒน์เนี่ยเขาเล่นบ่อยนะฮะก็มีการฝึกซ้อมแล้วก็มีการฝึกฝนมาอย่างดีทั้งนั้นใครที่ไม่เคยทำนะครับก็ ใช้พื้นนุ่มอย่างนี้ก่อนค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปถ้าตรงนี้มันตรงเนี้ยลักษณะคือของคนที่เขาทำเป็นอาชีพแล้วเนี่ยมันจะทำลำบากนิดนึงนะครับถ้าเป็นพื้นแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะลงง่ายเป็นพื้นปูนพื้นหญ้าพื้นดินลงได้หมดนะครับแต่ว่าตรงนี้มัน ลักษณะการ speed ตัวเองลำบากเพราะว่ามันนุ่มเกินไปนะครับจากที่สูงเนี่ยผมก็ไม่เคยครั้งแรกนี่แหละส่วนมากก็ลงน้ำนะครับลงน้ำมาจุกบ้างอะไรบ้างนะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ